ในเรื่องเล่าของคนอื่น เราอาจจะเป็นอะไรต่ออะไรได้มากมาย เป็นคนที่ดี เป็นคนที่แย่ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ไม่เอาไหน แต่จงจำไว้เสมอว่า นั่นคือคำพูดของคนอื่น ไม่ใช่ความจริงเกี่ยวกับตัวเราเลย เราจะไม่เป็นทุกข์ใจ รู้สึกไม่รักตัวเองเพียงเพราะคำพูดของใคร เพราะเรารู้ในใจอยู่แล้วว่าอะไรคือความจริง อะไรก็ตามที่คนอื่นพูดถึงเกี่ยวกับตัวเรา ไม่ใช่เรื่องสำคัญของชีวิตเราเลย เรื่องสำคัญของชีวิตเราคือ mindset ของเราเกี่ยวกับตัวเราเองต่างหาก เราคิดกับสิ่งที่เราเป็นแบบไหน เรารู้สึกอย่างไรกับตัวเอง นี่คือสิ่งที่เราควรใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตเราไปโฟกัสกับมัน ในแต่ละวันชีวิตของเราต้องเจอกับเหตุการณ์อีกมากมาย ที่เรากำหนดมันไม่ได้ว่าจะให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราหรือไม่ ที่เราทำได้และทำได้ดีที่สุดคือ การเลือกที่จะรับรู้เรื่องราวเหล่านั้นในแง่มุมไหนต่างหาก ในแง่มุมที่เป็นบทเรียน ในแง่มุมที่เป็นความทุกข์ จงเลือกรับรู้แง่มุมที่เป็นพลังบวกให้ใจเราเสมอ บางทีการที่มีความสุขที่แท้จริงของชีวิต คือความสุขที่เรามองเข้าไปในหัวใจของตัวเอง ไม่ใช่ความสุขที่เกิดขึ้นจากการได้เทียบเคียงตัวเองกับคนอื่น
เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้น คำเฉยๆหมดความหมาย คงไม่มีอะไร จะบอก